สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพามาเดินเที่ยวชมบรรยากาศตรง ดิวันรัชดาเนอะผมนะ เราจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศด้านในกันนะผมนะว่า มันจะมีอะไรน่าสนใจครับผมนะ ตลาด ดิวันรัชดา ของกินของขายมากมายเลยครับเป็น แหล่งศูนย์รวมวัยรุ่นนะผมนะ นี่ครับผม มันก็จะมาเข้ามาทางนี้นะผมนะเป็นตลาด นี่นี่ก็เป็นจุด แลนด์มาร์คของ ดิวันรัชดา ให้ดูบรรยากาศนะผมนะ ผู้คนมากมากมายครับผมนะอันนี้เป็นวันเสาร์ครับผมนะ ก็พวก กลุ่มวัยรุ่นเขาก็จะมา อันนี้ก็เป็นตุ๊กตุ๊กครับตุ๊ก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  ตุ๊ก อ่าซอยนี้ก็มีครับผมนะ ซอยทางนี้ก็เดินได้ครับผมนะแต่แต่เราจะเดินไปทางนี้ครับผมนะ เราจะเดินไปทางนี้กัน กวางคริสต์มาส นะครับนะ เออเป็น นี่ ไปเราจะพาเดินดูบรรยากาศกัน ทางเข้า นี่ วันนี้เราจะพาลูกลูกลูกสาวมา กินอาหารนั่นผม นี่เราจะเข้าทางเดินนี้ผมนะ ทางเข้าครับผม ทางเข้า ดิวันรัชดาโอ้อย่างเขาจัดให้สวยมากเลยครับผมนะ นี่ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นไอเนี่ยต้นคริสต์มาสครับนะจัดได้สวยมากผมมีซันตาคลอสกำลัง ปีน ต้นคริสต์มาสอยู่ครับผม เราก็จะมานั่ง พักผ่อนหย่อนใจครับนะนู่นไปถึงนู่นเลยครับผม เราจะพาไปถึงนู่น เดินชมบรรยากาศคล้ายๆกันคล้ายๆกับตลาด จอดแฟร์เลยนะครับผม ให้ดูบรรยากาศ ตรงนั้นก็จะเป็นส่วน ผับร้านอาหารนะ แต่เราก็จะเดินดู ลองนี้ก่อน อืม มันก็จะ feel เดียวกันกับจอดแฟร์เลยครับผมนะ โอเคครับ ก็มีชิงช้า ให้เราขึ้นชมด้วยนะครับผมนะเออ ดูบรรยากาศนะ ก็ทัวร์ ก็ทัวร์จีนก็มาครับนะ อืม มีบ่อน้ำให้ ลอยกระทงด้วยครับผมนะ นี่บ่อบัวให้ลอยกระทงด้วย นี่อ๋อบัว บ่อดอกบัวครับผมนะ ยังสวยอยู่ สวยดิ โอ้ข้างในก็มันว่างครับที่ว่างครับผมนะ มีชิงช้าให้ชมด้วยมีซันตาคลอส เวทีของซันตาคลอสครับ ยังสวยครับผมสวยอยู่ ไปเราก็จะเดินดูล็อกนี้ออกไป ข้างหลังก็จะว่างๆนะเพราะว่า คนก็ไม่ค่อยมานะครับผมนะ ดูให้หน่อย ข้างหลังจะว่างเลยครับผม อ๋อตรง นี้เป็นร้าน ร้านหม้อไฟนะ สวย เราจะมาเดินดูล็อกนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าครับ ก็คนก็จะ พอมีให้เห็นครับผมนะ เออล็อกว่างเยอะครับผม เพราะว่าบางคนเขาก็ไปเดินตรง จอดแฟร์กัน โซนด้านหน้าก็จะมีคนเยอะอยู่ แหมทัวร์จีนเขาก็มากินเล้งกันนะผมนะ ส่วนมากก็มีเล้งครับผมนะ เล้งขาย นี่เล้ง เล้งส่วนมาก ขายเล้ง ตรงนี้ส่วนจะเป็นโซนของเล้งครับผมนะ อ่านี่เป็นร้านเล้งนะผมนะ หมึกย่างทะเลเผา อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นหมูกระทะฝั่งนี้ อืมอันนี้ก็เป็น หมูกระทะ บุฟเฟ่ครับผมนะ โซน คนก็มีอยู่ครับผม ก็พอมีนะเขานั่งรอคิวอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นกันฝั่งนู้นก็จะขาย เกี่ยวกับ พวกของใช้เสื้อผ้า ไป เราเดินดูกัน อืม โอ้ร้าน ถุงเท้านี่ร้านนี้สวยจังเลย เท้านี่สวยมาก เออมีลายนู้นลายนี้นะครับผมนะ เออถุงเท้าสวย ถุงเท้ามีหลาก เออตรงฝั่งนี้มันจะเป็นโซนของ ขายเสื้อผ้านะผมนะ เออขายของใช้ขายเสื้อผ้ากางเกงช้าง เออมันโซนนี้มันจะขายเหมือนกับพวกจอดไฟอะไรเงี้ย <coughs> อันนี้ปลาโป่งครับผม ปลาโป่งก็มีด้วยเออเดี๋ยวดูปลาโป่ง อ่าตอนนี้มีปลาโป่งเลยผมนะ ปลาโป่ง อืม ปลาโป่งยิงเป้า อืม ปลาโป่งยิงเป้าต้องยิงเป้านะผมนะ ปลาโป่งยิงเป้าปั๊บ เรื่อง เออ อ่าเอาเด็กเล่นนะครับ เป็นโรงหนังชุมแพ <laughs> อันนี้เป็นโรงหนังอนมหมัดเมาครับผมนะ เออได้ได้ feel แบบคลาสสิกคลาสสิกมากเลยอะ feel แบบคลาสสิกมากเลย อันนี้เป็นพวกกระเป๋า อันนี้เป็นขายพวกกางเกงช้างนะผมนะ เออ ดูกัน โอ้ เกงช้างเสื้อ เสื้อช้างโอ้โหไปไทยนะ เสื้อที่ก็มี ชุดชาวดอยก็มีครับชุดชาวดอย อันนี้เป็นห้างนะห้าง ห้างไป ครับ ไปเราก็ออกไปฝั่งนู้น ทางด้านหน้ากัน นั่นเป็นของฝาก ของฝากครับผมนะ ร้านว่างเยอะครับผมนะ มันเป็นรองเท้า อืม <coughs> แล้วเขาก็มาเล่น ยิงเป้าปลาเป้าปลาโป่ง โอ้สักลายครับผมนะ เพ้นลาย อืมเพ้นลาย ก็ว่างเยอะอยู่นะครับผมนะ ของฝาก เขาก็จัดได้สวยดีนะ อ่าหรือตุ๊กตุ๊ก อ่านี่ครับก็เป็นทางที่เราเข้ามาครับนะ อ่ามาถึงแล้วครับผมนะ ถึงจบเลยมันก็จบเลยแล้วก็ นี่ ตุ๊ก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  ตุ๊กตุ๊กเมืองไทยตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ ตุ๊กตุ๊ก ไทยตุ๊กไทยแลนด์นะผมนะ นี่เป็น สัญลักษณ์ ดิวันรัชดา นี่ครับ มีคันซันตาคลอส ซันตาคลอส อ่าครับผม ก็จบแล้วครับผม หลังจากที่เราเดินรอบมาแล้วผมนะ ก็ตลาดเล็กๆครับผมไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมนะ ก็ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไม่เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั่นอีกก็คอยติดตามชมดูนะครับผม วันนี้ทิดผันออนทัวร์ขอว่า สวัสดีครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์สวัสดีครับ